ทักทายพี่น้องทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาปลูกองุ่นพี่น้อง นี่ ออกมาแล้ว 3-4 ใบ ก็จะลงเลย ก็จะลงหลุมเลย พื้นที่ในการทำวันนี้ ก็เป็นพื้นที่ธรรมดาอย่างนี้พี่น้องเนี่ย กับพื้นในสวนอย่างนี้เลยเนี่ย ผมจะปลูกอย่างนี้เลยพี่น้อง เนี่ย วิธีปลูกของผมไม่ยาก เนี่ยพี่น้องดูเนี่ย ผมก็จะงัดดินมาหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองเนี่ย ให้ดินข้างล่างมันฟูสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวไอ้ข้างๆเราค่อยว่ากันในวันข้างหน้า เนี่ยแค่เนี้ยพี่น้องจบแล้วง่ายไหมวิธีการปลูกองุ่นของ PANYA PARWY ทีนี้ขั้นตอนที่จะใส่พี่น้อง เอาถ่านโรยก่อน นี่ เอาถ่านละเอียดโรยเข้าไป โรยข้างล่าง เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมีอีกอย่างนึง นี่เขาเรียกว่ามีสาอ้อยสับ สาอ้อยสับวางลงไปพี่น้อง สาอ้อยสับวางลงไป วางลงไปอย่างนี้ นี่วิธีการปลูกของ <laughs> PANYA PARWY ง่ายๆพี่น้อง ไม่ได้ยากนะ แต่มันจะได้ผลไม่ได้ผลผมไม่รู้ <laughs> พี่น้อง พี่น้องก็ดูไว้เป็นอันนี้ไปเพื่อเอาไปวิเคราะห์พี่น้อง เสร็จแล้วพอใส่สาอ้อยแล้วเนี่ย มันก็มีแหนแดงพี่น้องก็เอาแหนแดงโรยเข้าไปหน่อย แหนแดงแห้งพี่น้องก็แหนแดงแห้งโรยเข้าไปเอาแหนแดงแห้งโรยเข้าไป เสร็จแล้วไม่ยากนี่ตะกร้าเราเจาะก้นมันเอาปากครอบลงข้างล่างพี่น้อง นี่ตะกร้าก็สูงประมาณต้นองุ่นนี่ นี่ครอบลงไปเลย พี่น้องนี่ดูนี่ นี่ดูผมทำครอบลงไปเลย ให้มันอยู่ศูนย์กลาง อย่างนี้พี่น้องนี่ ให้มันอยู่ศูนย์กลางอย่างนี้ นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ทำการเตรียม ต้นพันธุ์ จัดให้มันได้ระดับซะหน่อยปากมันอย่าให้มันเอียงพี่น้อง นี่แค่นี้เอง ทีนี้เราก็ จะมาตัดก้นต้นพันธุ์นี่พี่น้องดูวิธีการตัด นี่ วิธีการตัด ก็ตะไคร้ตัดนี่แหย่เข้าไปตรงก้นนี่ หมุนรอบเลยพี่น้องนี่ นี่หมุนรอบอย่างนี้ นี่ หมุนรอบอย่างนี้ นี่คือวิธีการตัดพี่น้อง ออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ถอนหลักออก เมื่อตะกร้าอยู่ศูนย์กลางหลัก ที่เรามาร์คที่เตรียมจะปลูกเราก็ถอนหลักออกตอนนี้ เมื่อเราถอนหลักออกแล้วพี่น้อง เราก็ทำการเอาต้นพันธุ์เนี่ย วางลงไปเห็นไหมต้นพันธุ์เนี่ยต้นพันธุ์มันงอก รากมันงอกออกมาแล้ว เพราะนั้นผมก็จำเป็นต้อง รีบปลูกเพราะว่ามันเพิ่งออกแค่ยอดอ่อนๆ2 ใบ 3 ใบเนี่ย ผมต้องรีบปลูกเลยเพราะรากมันออกแล้วพี่น้อง นี่ก็เราก็ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปให้มันอยู่กลางกลาง อย่างนี้พี่น้องนี่ อยู่กลางกลางอย่างนี้ เห็นไหมพี่น้อง เสร็จแล้วผมก็มีดิน นี่ ดินที่ผมเตรียมไว้ อันนี้เป็นดินต้นไม้เก่านะพี่น้อง เนี่ยเป็นดินต้นไม้จากกระถางเก่าๆเมื่อสักครู่เนี่ยผมเอาดินอันเนี้ย ไปผสมกับดินหมัก เนี่ยเอาไปผสมกับดินหมัก ก็ใช้ได้เลยพี่น้องเนี่ยก็เอาใส่เข้าไป เนี่ยเอาใส่เข้าไปอย่างนี้พี่น้อง นี่เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ ยากไหมพี่น้องวิธีการปลูก ยากไหม นี่ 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 นี่ทำอย่างนี้ ยากไหมพี่น้องว่า ถ้ามันกีดเรามากเนี่ยใบนี่มันจะห้อยลงไปใช่ไหมพี่น้อง ตัดมันออก มันเกะกะเราตัดมันออก ตัดมันออก ก็ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปให้มันเต็ม เนี่ยบางคนก็จะว่าโอ๊ย ทำไมปลูกง่ายจังเลยเนี่ยมันจะขึ้นเหรอ ขึ้นเลยครับอยู่ทางโน้นผมปลูกไว้มันเป็นเม็ดแล้วเป็น2 เม็ดแล้วพี่น้องมันขึ้นแล้ว เดี๋ยว เราก็ยัดหน่อยนะพี่น้องยัดมันลงไป ยัดข้างๆมันลงไป เสร็จแล้ว เราจะเอาถุงออกคราวนี้เนี่ยถุงน้ำดำเนี่ย เราก็เอาตะไคร้เนี่ยเสียบลงไปอย่างนี้ จืด จืด เสียบลงไปเลยพี่น้อง เนี่ย เมื่อเรารู้ว่ามันขาดแล้วเราดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาเลย เนี่ยดึงขึ้นมาอย่างนี้พี่น้อง เนี่ยเราก็ใส่ดินต่อคราวนี้ ก็ใส่ดินต่อ เนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ให้มันเต็ม ขนาดนี้น่าจะพอดีพี่น้อง น่าจะพอดีแค่นี้เสร็จแล้ว สุดท้าย ผมก็จะเอาขุยไผ่ใส่เห็นไหมเนี่ยพี่น้อง ขุยไผ่คือรากไผ่ ผมก็จะเอารากไผ่ใส่เข้าไปข้างบน อย่างนี้ นี่เอารากไผ่ใส่เข้าไป เนี่ยรากไผ่ผมก็ไปหามาพี่น้องเอารากไผ่ ใส่เข้าไป หนึ่งรากไผ่มีประโยชน์ก็คือ เผื่อรากเขาขยายออกมาเขาก็ยึด รากไผ่ยึดพอยึดแล้วเนี่ย มันก็เป็นปุ๋ยพร้อม เสร็จแล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ย มันก็ไม่ไปทำลายรากเขา ใช่ไหมมันก็ไม่ไปทำลายรากเขา แค่นี้เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เนี่ย หลังจากนี้ถ้าต้นไม้มันสูงมันต้นใหญ่ขึ้นเราตัดตะกร้าอันนี้ออก เราตัดออกเลยเสร็จแล้วเราก็เอาดิน ที่เราหมักไว้มาโถมโคนต้นมาพูนโคนต้น ดินเนี่ยเอามาพูนโคนต้น ก็แค่นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรวิธีปลูก ไม่รู้ว่าคนอื่นจะปลูกเหมือนผมหรือเปล่าดินผมก็ไม่ได้ซื้อพี่น้องดินผมก็ทำเองเอาดินธรรมดาบ้านๆเราผมไม่ได้ซื้อดิน ไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์ของ นี่พี่น้อง เนาะ ไว้มะละกา นี่ ไว้มะละกาเนี่ย ผมก็เตรียมปลูกเลยไอ้พื้นที่ปลูกผมก็เป็นป่าอย่างเงี้ยพี่น้องดูแพนเข้าไปที่เนี่ยก็เป็นป่าแบบเนี้ยเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวามันก็เป็นป่าเนี่ยพี่น้องก็ ลองดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันยังเป็นป่าอยู่เลยเนี่ยผมก็ปลูกแจมป่าไปอย่างเงี้ย เนี่ยพี่น้องผมปลูกแจมป่า เนี่ยผมก็จะปลูก หลายต้นอยู่ที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ย เนี่ยผมก็ได้เตรียมเนี่ยตะกร้าอย่างนี้ก็ใช้ได้พี่น้องเนี่ย ตะกร้าสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ใช้ได้เราก็เปิดก้นออก เนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้เนี่ยผมเตรียมเอาไว้เดี๋ยวก็เราไปวางกลางหลุมเราก็เอาดินใส่ เนี่ย ก็แค่นี้เองก็ไม่ยากส่วนไอ้ที่เราปลูกไปแล้วที่เราจะต้องทำ ที่เราจะต้องรักษาเขาก็คือว่า ไตโคเดอร์มา แล้วก็ บิวเวเรีย แล้วก็พวก น้ำหมัก BS น้ำหมัก BS พวกไอ้ อะไร พวกน้ำหมัก BS เนี่ยมันจะฆ่าเชื้อจากหน้าดิน จากผิวดินจากหน้าดินเนี่ย สู่ต้นพืชข้างบนทั้งต้นทั้งยอดสู่ลำต้น เชื้อของ BS เนี่ยเขาจะจัดการพวกแบคทีเรีย ตามต้นตามดินตามใบตามอะไรที่น้ำค้างเข้ามาทำให้เป็นเชื้อโรคเนี่ยพวกเชื้อ BS เขาจะกำจัดนะ ส่วน เชื้อบิวเวเรีย กับ BT ที่ผมใส่ก็เพื่อว่า จะไป กำจัดพวกไข่ พวกหนอนโคนต้นที่มันวางอยู่โคนต้นเนี่ยที่มันอาศัยหมกอยู่โคนต้นเนี่ยเชื้อบิวเวเรียกับ BT ผมก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันส่วน อีกตัวที่สำคัญก็คือไตโคเดอร์มา ไตโคเดอร์มานี่เขาก็จะจัดการใต้พื้นดินใช่ไหม จัดการเชื้อราใต้พื้นดิน เราก็เอาทุกส่วนเนี่ยผสมกันแล้วก็ราด แค่นั้นเองไม่มีอะไร ส่วนระบบทางใบนี่เราก็ เอาฮอร์โมนขยายตาขยายรอดเนี่ย ขยายยอดแม่พูดผิดพี่น้อง ขยายตาขยายแขนงขยายรอดเขาเอามาพ่น เพื่อให้เขาโตเร็วๆ ก็ไม่มีอะไร ส่วนปุ๋ย 25-77 ปุ๋ยเคมี เราก็ใส่บางๆ ทีละ5เม็ด10เม็ดอะไรก็ใส่บางๆใส่บางๆใส่ทีละ5เม็ด10เม็ด หรือใส่ทีละครึ่งช้อนชาอะไรเงี้ยเราก็ใส่ทุก3วันทุก7วันก็ได้เพราะเราใส่บางๆไม่มีปัญหาพี่น้อง ทุก3วันทุก7วันก็ได้ไอ้ 25-77 ปุ๋ยเคมีเราก็ใส่ บางๆรอบโคนต้นมันทีละ ทีละ10 เม็ดอะไรเงี้ย8 เม็ด10 เม็ดเราก็ใส่ไปก็แค่นี้เองจบพี่น้องอันนี้คือว่าเป็นการปลูกองุ่นของ PANYA PARWY ง่ายไหมพี่น้อง พี่น้องว่าง่ายไหมผมทำง่ายเกินไปพี่น้องคงจะว่าเอ๊ะ เขาปลูกกันว่ามันจะไม่ง่ายแบบนี้แต่ว่าผมทำง่ายมากพี่น้องเดี๋ยวเรามาบำรุงเอา สำหรับคลิปนี้พอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้บ้าง พี่น้องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ PANYA PARWY ด้วยเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาลงให้พี่น้องได้ชมกัน ทั่วไทยทั่วโลกเลยพี่น้องคลิปนี้ PANYA PARWY เขาจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ